สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมาดูอุโมงค์ต้นไม้นะครับ มหาลัยมทส.นะครับ มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ในเขตมหาลัยจะมีอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นเขาเรียกว่าอุโมงค์ต้นไม้ ปึ๊บ ก็จะมีต้นคำช้านะครับ ช้าใหญ่ อยู่ติด หนองน้ำใหญ่นะครับนี่ครับอุโมงค์ต้นไม้ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตอนเย็นจะมีคนมาปั่นจักรยานมาวิ่งนะครับเส้นนี้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ หมดแล้วประมาณนี้นะครับประมาณ กิโลกว่าๆ2 กิโลประมาณนี้